เมืองผักหวาน อุทยานวังใหญ่ น้ำใสไหลหลาก มากด้วยปูปลา ประเพณีล้ำค่า ภูผาป่าสมบูรณ์ เป็นคำขวัญประจำอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ซึ่งในอดีตในราวพุทธศักราช 2394 ประมาณ 153 ปีล่วงมาแล้ว เป็นดินแดนที่มีขุนเขาและป่าทึบ และลำห้วยมากมาย ยังยากที่จะเข้าถึง จนต่อมามีคณะตามล่าจระเข้ของพระยาสุทัศน์แห่งเมืองท่าขอนยางมาพบเข้า จึงเป็นที่มาของตำนานวังสามหมอ สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอตำนานของจระเข้บักเฮา ต้นกำเนิดของชื่อวังสามหมอของจังหวัดอุดรธานี มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ พระยาสุทัศน์เป็นเจ้าเมืองท่าขอนยาง ซึ่งปัจจุบันก็คือบ้านท่าขอนยาง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มีมเหสีชื่อนางจันทรา มีพระธิดาพระองค์หนึ่ง ชื่อนางอินทวา ที่มีความเมตตาธรรมต่อสัตว์ทุกชนิด จนได้สมญานามว่าคำบาง ด้วยความที่เป็นที่รักของพระบิดาและพระมารดา จึงทรงสรรหาสิ่งต่างๆมาให้พระธิดาทรงเล่น และให้เป็นเพื่อน จนต่อมาได้ลูกจระเข้มาให้พระนางคำบางทรงเลี้ยง เป็นเพื่อนตั้งแต่ยังเล็กๆ โดยเลี้ยงไว้ที่ลำน้ำชี หน้าจวนของเจ้าเมือง เจ้าเมืองได้ตั้งชื่อจระเข้ตัวนี้ว่าฉัน แต่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าบักเฮา นางคำบางจะมาเล่นกับเจ้าบักเฮาตั้งแต่เด็ก เวลาลงอาบน้ำ นางก็มักจะขี่หลังเจ้าบักเฮาลงไปเป็นประจำ และเนื่องจากบักเฮาได้รับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี และอยู่กับคนมานาน ทำให้มักเกิดความรู้และความเข้าใจในสิ่งต่างๆได้ดี จนกระทั่งนางคำบางมีอายุได้ 17 ปี มีความสวยงามสมกับเป็นพระธิดาของเจ้าเมือง ด้านเจ้าบักเฮาก็มีร่างกายใหญ่โตขึ้นมาก วันหนึ่ง ตอนเย็นนางคำบางได้ลงไปอาบน้ำในลำน้ำชีกับนางสนม โดยขี่หลังเจ้าบักเฮาเช่นเคย ขณะที่กำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น ได้มีจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าบักนน เป็นจระเข้ป่าที่อาศัยอยู่ในลำน้ำชี มีความใหญ่โตพอๆกับเจ้าบักเฮา เป็นจระเข้ที่เกเร ชอบไล่กินคนและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน และเมื่อบักนนมองเห็นคนขี่หลังบักเฮา มันจึงลี่เข้ามาหวังจะกินนางคำบางเป็นอาหาร จึงเกิดการต่อสู้กันระหว่างบักเฮากับบักนน และเนื่องจากจระเข้ทั้งสองตนมีขนาดใหญ่ จึงต่อสู้กันด้วยความรุนแรง บริเวณท่าน้ำที่ต่อสู้กัน ก็ปั่นป่วน บักเฮากลัวว่านางคำบางจะตกลงจากหลัง แล้วถูกบักนนกิน จึงได้คาบนางคำบางไว้ในปาก แล้วเผลอกลืนนางคำบางเข้าไปในท้อง จนการต่อสู้ผ่านไป บักเฮาชนะ และจระเข้นนได้หนีไป เมื่อบักเฮาเห็นว่าตนชนะ จึงจะพานางคำบางกลับท่าน้ำ และมองดูบนฝั่ง เห็นเจ้าเมืองและคนอื่นๆมองดูอยู่ จึงได้คิดทบทวน แล้วจึงได้รู้ว่า ตนได้กลืนนางคำบางลงไปในท้องแล้ว จึงเกิดความกลัวว่าเจ้าเมืองจะจับฆ่า และถ้ายังอยู่ที่นี่ ก็กลัวว่าพระยาสุทัศน์จะให้คนมาจับ และจะถูกทำร้าย เพราะรู้ในความผิดที่ได้ทำลงไป จึงต้องหนีไปให้ไกล ฝ่ายเจ้าเมือง มเหสี และข้าราชการทั้งหลาย ต่างโศกเศร้าเสียใจ กับการที่นางคำบางถูกเจ้าเฮากลืนกินลงไป พากันโกรธแค้นชิงชังเจ้าเฮาเป็นอย่างมาก และบรรดาหมอจระเข้ทั้งหลาย ได้มาอาสาขอตามไปฆ่าเจ้าเฮา ซึ่งในจำนวนนั้นมีหมอจระเข้ที่เป็นผู้หญิงรวมอยู่ด้วย ชาวบ้านเรียกกันว่า ยาแม่ ซึ่งแปลว่า คุณแม่ เพราะมีอายุมากแล้ว และคณะตามล่าบักเฮาได้ติดตามมาจนถึงลำห้วยแห่งหนึ่ง พักอยู่ที่ลำห้วยแห่งนี้ และได้มีการพันศาสตร์ ซึ่งคำว่าศาสตร์ก็คือเสื่อนั่นเอง ลำห้วยแห่งนี้จึงได้ชื่อว่า ห้วยพันศาสตร์ ภายหลังก็ได้เพี้ยนมาเป็นห้วยพันชาติจนปัจจุบัน และที่พักแห่งนี้เป็นแก่งหินที่บางแห่ง เป็นหาดทรายน่านอนมาก และยังมีต้นก้านเหลืองปกคลุมร่มรื่น จึงได้ชื่อว่า แก่งก้านเหลือง ที่อยู่ด้านเหนือของสะพานคอนกรีต ข้ามลำพันชาติ ตอนบ้านหนองลุมพุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ไปบ้านหนองกุงใหญ่ กิ่งอำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมาเมื่อมาถึงที่แห่งหนึ่ง พบว่าเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำตกเป็นระยะทางยาว ทำให้เกิดวังน้ำกว้างใหญ่ เป็นที่น่าเกรงขาม บรรดาหมอจระเข้ไม่กล้าลงไปสำรวจ เพียงแต่ทำการเสี่ยงเทียน และลอยเทียนนั่งทางในดูเท่านั้น จึงได้ชื่อว่า วังเกรงขาม ภายหลังได้เพี้ยนมาเป็นวังแก่งขาม และผลของการเสี่ยงทายก็ไม่พบเจ้าบักเฮา เป็นเพียงผ่านทางไปเฉยๆ จึงมุ่งหน้าลงทางใต้อีกประมาณ2 กิโลเมตรเศษๆ จึงได้พบกับวังน้ำขนาดใหญ่ และได้เห็นร่องรอยของเจ้าบักเฮาที่นี่ จึงทำพิธีกรรมตรวจดูจนพบว่าเจ้าบักเฮาอาศัยอยู่ที่นี่ หมอจระเข้คนแรกที่ลงไปจับเจ้าบักเฮาก็คือหมอบุญ ลงน้ำไปตั้งแต่เช้าจนค่ำก็ไม่กลับขึ้นมา หมอจระเข้คนที่สองคือหมอพรหม ตามลงไปตลอดทั้งคืนจนเช้าก็ยังไม่กลับขึ้นมา จึงเหลือแต่หมอคนสุดท้ายคือยาแม่คำม่อน ยาแม่คำม่อนจึงได้ใช้มนต์คาถาแหวกน้ำให้เป็นช่อง ลงไปตรวจดูทั่วทั้งวังน้ำ พบจระเข้มากมายแต่ไม่เห็นเจ้าบักเฮา ยาแม่คำม่อนได้ตรวจโดยละเอียดอีกครั้งจึงได้พบกับถ้ำที่มีความลึกประมาณ30 เมตรอยู่ทางตอนใต้ของวัง จึงได้พบเจ้าเฮาอยู่ในลักษณะอ้าปากปิดปากถ้ำอยู่ จึงรู้ได้ว่า หมอบุญกับหมอพรหมคงหลงเดินเข้าไปในปากบักเฮาโดยนึกว่าเป็นปากถ้ำ และถูกกลืนลงไปแล้ว ยาแม่คำม่อนจึงได้ขึ้นจากน้ำ เพื่อจัดเตรียมอาวุธโดยใช้หวายฟันเป็นเกลียว ผูกกึ่งกลางของเหล็กแหลมที่เป็นฉมวกทั้งสองด้าน มีเหล็กค้ำยันปากจระเข้อยู่ในตัว ป้องกันไม่ให้งับลงมาได้ ปลายเชือกหวายข้างหนึ่งนำไปผูกไว้กับโคนต้นประดู่ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ยาแม่จึงได้ร่ายคาถาแหวกน้ำลงไปพบกับเจ้าบักเฮา ที่ยังอยู่ในลักษณะเดิม ยาแม่คำม่อนจึงได้ถือเหล็กแหลมทางตั้งเดินเข้าไปในปากบักเฮา ด้านบักเฮาเห็นคนเดินเข้าไปในปากลึกพอสมควรแล้ว จึงได้งับปากลงมาอย่างแรง เสียงดังกึกก้องทั้งวังน้ำ ทำให้เหล็กแหลมเสียบประกบปากจนทะลุ ไม่สามารถถอนหรืองับลงมาได้อีก ยาแม่คำม่อนจึงได้รีบออกจากปากของเจ้าเฮา และขึ้นฝั่ง พร้อมทั้งสั่งกำลังพลช่วยกันลากดึงเจ้าบักเฮา และชำแหละผ่าท้องดู พบกระดูกของหมอบุญกับหมอพรหมอยู่ครบทุกชิ้นส่วน นางคำบางนั้น เห็นเพียงกระโหลกศีรษะเท่านั้น จึงได้นำกระดูกทั้งสามคนกับเมืองท่าขอนยาง และนำหัวเจ้าบักเฮาไปด้วย และถึงแม้เจ้าบักเฮาจะตายไปนานแล้ว แต่วิญญาณของเจ้าบักเฮายังคงวนเวียนเฝ้ารักษาวังน้ำแห่งนี้ บางครั้ง ผู้ที่บุกลุกเข้าไป อยากจะเห็นจระเข้ เมื่อไปถึงวัง หากพูดขอให้เจ้าพ่อปรากฏตัวให้ดู ก็จะเห็นเจ้าพ่อขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า3ตัว ลอยให้เห็นทันที และเนื่องจากความเฮี้ยนดังกล่าว คนทั้งหลายจึงได้เรียกวังน้ำแห่งนี้ว่า วังสามหมอมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ แต่ต่อมาเมื่อเจ้าเมืองทราบความจริง จึงนำกระดูกขากรรไกรของเจ้าเฮา มาทำเป็นบันไดขึ้นธรรมาสน์ซึ่งธรรมาสน์ ก็คือที่สำหรับพระภิกษุและสามเณรนั่งแสดงธรรมจนปัจจุบัน ส่วนศพของพระธิดาคำบางได้ถูกนำไปฝังยังข้างคุ้มเจ้าเมือง ต่อมาได้มีต้นไม้ต้นหนึ่งมีดอกสีขาวสวยงามเกิดขึ้น เจ้าเมืองคิดถึงพระธิดามากจึงตั้งชื่อต้นไม้นี้ว่า ต้นอินทวา ต่อมา ต้นอินทวามีการปลูกกันอย่างแพร่หลายในภาคอีสาน และได้แพร่พันธุ์ไปยังภาคอื่นๆซึ่งยังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า ต้นพุทธซ้อน และเจ้าเมืองได้ตั้งชื่อวังน้ำใหญ่แห่งนี้ว่า วังสามหมอมาตั้งแต่บัดนั้นจนเป็นชื่อของอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีในปัจจุบัน และเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของวังสามหมอจึงไม่มีบุคคลใดกล้าพูดดูหมิ่นหรือลงไปจับสัตว์น้ำ จึงทำให้น้ำในวังสามหมอใสสะอาดตลอดฤดูแล้ง และเมื่อทางอำเภอมีงานเกี่ยวกับพิธีต่างๆ จึงมักจะนำน้ำจากวังสามหมอ มาให้พระคุณเจ้าทำเป็นน้ำมนต์ประพรมให้แก่ชาวบ้านและข้าราชการเพื่อเป็นสิริมงคล และนี่เป็นตำนานของจระเข้ตำนานหนึ่ง ซึ่งยังมีตำนานเกี่ยวกับจระเข้อีกหลายเรื่องนะคะ เพราะข้อมูลเกี่ยวกับตำนานของจระเข้ของไทยนั้น ยังมีอีกหลายสถานที่ ซึ่งแต่ละตำนานก็มีความแตกต่างกันไป ซึ่งในอนาคต ผู้เล่าจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ และที่วังสามหมอนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะ เช่น วัดถ้ำสุมนทาภาวนา วัดผาเทพนิมิตร น้ำตกผาทอง ทะเลบัวแดงกุมภวาปี พิพิธภัณฑ์สิรินธร อ่างเก็บน้ำลำพันชาติน้อย และยังมีอีกมากมายนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ประชาชนนิยมไปท่องเที่ยวกันนะคะ หากคุณผู้ฟังสนใจจะไป ก็สามารถแวะกันไปได้นะคะ อย่างน้อยก็ได้ไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่เราได้รู้จักตำนานของสถานที่นั้นๆ ก็จะยิ่งเพิ่มความรู้และความเพลิดเพลินในการได้ไปในสถานที่นั้นๆให้กับเราได้อีกนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทั้งช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ